คุณแม่ท่านหนึ่งโทรศัพท์มาปรึกษาค่ะว่าเธอเป็นกรดไหลย้อนมาประมาณ 6 เดือน สาเหตุที่เป็น อันนี้จำเป็นนะคะที่จำเป็นจะต้องรู้ก่อนว่าคืออะไรเพื่อที่ว่าเราจะได้ดูแลกันได้ถูกต้อง ปัญหากรดไหลย้อนนะคะมาเยี่ยมเยียนตอนที่เธอมีภาวะความเครียด เพราะว่า หลังจากที่เธอจะต้องดูแล ลูก ซึ่งประสบอุบัติเหตุ นอนอยู่โรงพยาบาล ทำให้เกิดความเครียดสะสม ในขณะเดียวกัน ก็ ทานอาหารไม่ตรงเวลา เนื่องจากความวิตกกังวลทำให้เธอไม่หิว รู้สึกอิ่มอยู่ตลอดเวลาเป็นอย่างนั้น ไม่นานค่ะก็เจอปัญหาที่ว่าท้องอืด เสร็จแล้วก็กระทบกับระบบการย่อย กระทบกับระบบขับถ่าย ทำให้เริ่มที่จะขับถ่ายไม่เป็นเวลา ในที่สุดค่ะอาการของเธอก็เต็มขั้นของกรดไหลย้อน ก็คือจุกแน่นมีเลอมีลม แต่ว่ามันมีอาการร่วมหลายสิ่งหลายอย่าง เช่นอาการเหนื่อยเพลียไม่มีแรง เธอถามว่า จะเป็นไปได้ไหม ที่ เป็นเพราะความเครียดสะสมทำให้เธอมีปัญหากรดไหลย้อน ดิฉันเรียนอย่างนี้ค่ะว่า ปัญหาความเครียด จริงๆแล้วมันคือสาเหตุของอาการโรคเกือบทุกโรคเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหากรดไหลย้อนนะคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดความเครียดเนี่ยมันก็จะทำให้ ระบบย่อยเนี่ยมีปัญหา การดูดซึมก็มีปัญหา เมื่อเป็นเช่นนั้นค่ะมันก็จะทำให้เกิดของเสียตกค้างในร่างกายมากแล้วก็มีโอกาส ที่จะเกิดกรดไหลย้อนได้ อาการนี้เธอถามว่าแล้วมันจะหายไหม ดิฉันตอบว่าเป็นไปได้ หายค่ะ เพราะอะไรเพราะว่าเธอเพิ่งมีอาการมาได้ประมาณ4 เดือนเขาเรียกว่าไข้ต้นมือ คำว่าไข้ต้นมือหมายความว่าอาการเพิ่งเริ่มเป็นมันยังไม่ได้เรื้อรังเป็นแต่เพียงว่าที่ผ่านมาเธอไม่ได้ดูแลตัวเองเนื่องจากไม่มีเวลาในการที่จะหันมาสนใจตัวเองเลย แต่ตอนนี้ค่ะเธอมีเวลานะคะที่จะสนใจแล้วเพราะว่าลูกสาวหายแล้วนะคะตอนนี้เธอก็เลยกลับมามีเวลาในการที่จะดูแลสุขภาพตัวเอง อาการของกรดไหลย้อนค่ะปัญหาของมันก็คือเป็นโรคที่ไม่ได้มาจากการติดเชื้อ เป็นโรคจากพฤติกรรม ดังนั้นการแก้ค่ะก็ต้องแก้จากพฤติกรรมถูกไหมคะ แน่นอนเบื้องต้นนะคะคงจะต้องหันกลับไปดูว่าการที่เรานอนไม่หลับนะคะอาจจะต้องปรับในเรื่องของการนอนไม่ว่าจะเป็น ความสว่างในห้องนอนบรรยากาศในการนอนหรือว่าในช่วงเย็นนะคะเราก็จะไม่ทำกิจกรรมอะไรที่จะต้องออกแรงเยอะๆอย่างเช่นออกกำลังกายตอนเย็นสำหรับในกรณีนี้เนี่ยนะคะไม่แนะนำเพราะอะไรเพราะการออกกำลังกายเนี่ยค่ะมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยตื่นตัวแล้วก็ทำให้การนอนหลับเนี่ย อาจจะได้ไม่ดีเพราะว่าร่างกายเขาตื่นตัว ดังนั้นกิจกรรมในช่วงเย็นสำหรับผู้ที่มีปัญหาแบบนี้นะคะก็คือต้องใช้ชีวิตแบบ slow down นะคะทำกิจกรรมอะไรที่ผ่อนคลายสบายๆฟังเพลงนะคะทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างที่ชอบทำงานอดิเรกที่ชอบ เพื่ออะไรเพื่อที่จะค่อยๆลด อารมณ์ ความคิดให้มันผ่อนคลาย ในขณะเดียวกันก่อนนอนก็อาจจะดื่ม เครื่องดื่ม อุ่นๆสักแก้วหนึ่ง แล้วก็ อาจจะกินยาหอมก่อนนอนก็ได้ หลังจากนั้นค่ะเราก็ค่อยมาปรับเรื่องของอาหารการกินว่ากินให้ตรงเวลาเคี้ยวอาหารให้ละเอียดกินอาหารที่มีสารอาหารที่ดี เพราะสิ่งที่เราเจอนะคะก็คือเธอมีอาการอ่อนเพลียด้วย เหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าร่างกายได้รับสารอาหารน้อยเกินไปในระหว่างที่อยู่ในระหว่างของการเฝ้าไข้ทำให้ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ เมื่อได้รับสารอาหารไม่เพียงพอก็จึงทำให้ร่างกายเนี่ยค่ะไม่สามารถจะฟื้นฟูให้ดีเท่าที่ควร ดิฉันแนะนำนะคะในกรณีที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายแบบนี้ค่ะเราก็สามารถที่จะใช้อาหารในการที่จะดูแลสุขภาพได้ หนึ่งในนั้นดิฉันแนะนำโบทานิก้าค่ะ โบทานิก้าจะเป็นเครื่องดื่ม สำหรับผู้ที่ มีร่างกายทรุดโทรมระบบย่อยไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็โบทานิก้าจะเป็นสารอาหารระดับเซลล์นะคะสามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดโดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อย ดังนั้นค่ะมันจึงมีคุณสมบัติในการเข้าไปดูแลผู้ที่มีปัญหาป่วยเรื้อรังป่วยติดเตียงเด็กผู้สูงอายุได้หมดเลยนะคะเรียกว่าทุกช่วงวัย วิธีการไม่ยากค่ะเพียงแค่ใช้น้ำอุ่นมาแก้วหนึ่งนะคะแล้วก็โรยผงโบทานิก้าลงไปบนผิวน้ำไปประมาณช้อนครึ่ง ทิ้งเอาไว้ประมาณ 3-5 นาที เพื่อที่จะให้ตัวโบทานิก้าเขาดูดซึมน้ำแล้วก็พองตัวขึ้นเสร็จแล้วเราถึงจะคน คนแล้วก็ดื่มเลยเราจะดื่มโบทานิก้าค่ะอย่างเงี้ยประมาณวันละอย่างน้อย3เวลาก่อนอาหารก็จะดี หรือช่วงที่ท้องว่างก็ได้นะคะเรียกว่าสามารถจะดื่มได้บ่อยเท่าที่ต้องการ สำหรับบางท่านที่มี ญาติพี่น้องที่อยู่ในระหว่างของการติดเตียงและจำเป็นต้องให้อาหารเหลวทางสายยางเนี่ยโบทานิก้าก็สามารถที่จะใช้เป็นอาหารเหลวทางสายยางได้เลย นั่นหมายความว่าเขาบริสุทธิ์แล้วก็ปลอดภัยสามารถที่จะซึมซับเข้ากระแสเลือดแล้วก็สามารถเข้าไปฟื้นฟูได้เลย สำหรับท่านที่มีปัญหากรดไหลย้อนระยะต้นเรียนว่ายาแทบไม่ต้องทานเลยเพราะมันยังเพิ่งมีอาการแต่ถ้าท่านไม่ได้ดูแลและปล่อยให้อาการเบื้องต้นคือไข้ต้นมือตรงนี้นะคะมันพัฒนาไปจนถึงระดับหนึ่งเนี่ยถึงเวลานั้นไม่กินยาก็ไม่หายแล้วด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้ค่ะก็เลยอยากจะบอกว่าหันมาดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ป้องกันปัญหาที่ เป็นปัญหาพื้นฐานแบบนี้ค่ะง่ายๆแบบนี้เป็นแต่เพียงว่าถ้าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะคะแล้วเราไม่ได้ดูแลมันก็จะเรื้อรังหรือบางคนบอกว่ารักษาแต่ไม่หายอันนั้นก็อีกเคสหนึ่ง สำหรับท่านที่มีปัญหากรดไหลย้อนระบบขับถ่ายหรือริดสีดวงทวารนะคะถ้าสนใจที่จะใช้ธรรมชาติบำบัดอาหารบำบัดโรคโภชนะเภสัชโภชนะบำบัดนะคะในการดูแลสุขภาพ โทรศัพท์มาค่ะดิฉันมีคำแนะนำดีๆ แล้วก็อย่าเพิ่งซื้อนะคะเพราะว่าถ้าคุณไปซื้อก่อนคุณอาจจะขาดโอกาสในการที่จะดูแลอย่างเหมาะสมอย่างถูกต้อง เพราะว่าบางครั้งคุณอาจจะไปได้ผลิตภัณฑ์ที่มันไม่เหมาะกับอาการของคุณที่เป็นอยู่แล้วก็จะเป็นการเสียค่าใช้จ่ายโดยเปล่าประโยชน์ด้วย โทรศัพท์มาแล้วพบกันในคลิปสุขภาพครั้งใหม่นะคะและถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็กดติดตามไว้นะเพื่อที่ว่าเราจะได้มาพบกันอีกค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ